คนไทยนาทีนี้ผมสัมผัสได้นะ
ว่า
ผมสัมผัสได้ถึงความหวาดกลัวโควิดของคนไทย
อืม
นาทีนี้ นาทีนี้ไม่ต้องโปรโมทกันเยอะ ไม่ต้องเชิญชวนไม่ต้องลดแลกแจกแถมกันเยอะ นาทีนี้นะคนไทยด้วยความกลัวโควิดก็พยายามวิ่งหาที่ตรวจคัดกรองเชื้อ
ค่ะ
ซึ่งก็ไม่ง่ายเลย
อืม
นาทีนี้คุณจะไปตรวจเชื้อที่ไหนนะไม่ง่ายเลยนะ
ใช่ค่ะ
ดังนั้นดังนั้นเมื่อมีข่าวว่าแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ก็คือวันนี้
ใช่ค่ะ
กรุงเทพมหานคร จะ จัดหน่วยเคลื่อนที่มารับตรวจคัดกรองโควิดฟรีที่วัดพระศรีมหาธาตุหลักสี่บางเขน
ค่ะ
ในบัดดลสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ
นี่เลยค่ะ ตรวจวันนี้ใช่ไหมคะ รับคิวหกโมงใช่ไหมคะ มารอตั้งแต่เมื่อคืนค่ะ เพราะว่ากลัวจะไม่ได้คิว เพราะว่าหลายคนที่เขามาเหตุผลเพราะอะไรรู้ไหมคุณนายเขาตะเวนมา
ครับ
สามสี่ ที่แล้วไม่ได้ตรวจสักที่ แล้วพอรู้ว่ากทมมีเปิดจุดที่ไหนวันไหนมันต้องเช็คนะ ทั่วกรุงเทพมีหลายจุดแต่ละจุดเนี่ยมันอาจจะมีเปิดวันไม่เท่ากัน พอรู้ว่าที่นี่เปิดปุ๊บเขาบอกว่าเขาพลาดมาหลายที่แล้วขอไม่พลาดด้วยการ เอาบางทีก็มีตรงมีเต็นท์มานะเนี่ยเอาเสื่อนี่ไม่มีเสื่อนะก็เอาเสื่อมาปูแล้วฝนตกก็ขอมีร่มสักคันเนี่ยมานอนรอตั้งแต่เมื่อคืนค่ะ
อนาถจริงๆนะโทษอีกครั้ง
มันไม่ไหวจะเคลียร์
โทษอีกครั้งนะครับกทมเขาจะเริ่มแจกบัตรคิว เวลากี่โมงของวันนี้นะฮะ
หกโมงเช้า
หกโมงเช้าของวันที่แปดกรกฎาคมด้วยความกลัวจะหลุดคิวตกคิว
อืม
ชาวบ้านเขาก็แห่กันมารอจองคิวตั้งแต่สองทุ่มหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มของเมื่อคืน
แต่ ใช่ค่ะ
ที่วัดประศรี
ใช่ค่ะ แต่ฉีดแต่แปดโมงเช้านะ ไม่ได้ฉีดแต่หกโมงเช้านะ แต่รับคิวก่อน
แจกบัตรคิวหกโมงเช้า
ค่ะ
เริ่มฉีดแปดไม่ใช่เริ่มตรวจคัดกรองแปดโมงเช้า
อืม
ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แต่เขามารอตั้งแต่ทุ่มสองทุ่มของเมื่อคืน
เพราะกลัวพลาดหลายคนบอกว่าตะเวนมาหลายที่แล้วที่เขาต้องมาตรวจเนี่ยเขาบอกไม่รู้หรอกได้ห้องไม่ได้ห้องไม่รู้ แต่ขอตรวจก่อนเพราะว่าตัวเองอยู่ในกลุ่มเสี่ยงที่เขารู้ตัวเองไงว่าเขาเสี่ยงเขามีคนใกล้ชิดเขาอะไรเขาบอกเขาขอตรวจให้รู้เขาจะได้รู้ว่าเขาต้องทำตัวอย่างไร
ดูสิครับนอนข้างถนนนอนริมฟุตบาทนอนข้างกำแพงวัด ฝนมันก็ตก
คือเขาไปรอตอนนั้นนะวัดยังไม่เปิดให้เข้านะแล้วพอเริ่มมีฝนตกอะวัดเขาก็เลยตอนเที่ยงคืนก็เลยเปิดให้เข้าไปรอข้างใน
ตอนเที่ยงคืนไม่ไหวจะเคลียร์วัดสงสารวัดก็รีบเปิดประตูรั้วของวัดแล้วก็ให้ชาวบ้านให้ญาติโยมที่นอนอยู่ริมฟุตบาทหน้าวัดได้เข้าไปนอนในวัดนะครับ
มันอยู่ริมถนนน่ะ เข้าไปรอข้างใน ใช่แล้ว
ตามชายคาโบสถ์ตามศาลาตามอะไรก็แล้วแต่ก็ว่ากันไป
ใช่ก็กระจายกระจายแล้วที่สำคัญฝนตกด้วยนะเมื่อวานอาจจะไม่หนักมากนะมีพลำ
บางคนพกร่มบางคน
ๆพกเต็นท์
กางเต็นท์เลยบางคน
อืม
พกเต็นท์มานอนเลยเต็นท์สนาม
ใช่เพราะยังไงยังไงก็ต้องมานอนรอเนี่ยแหละเพื่อจะรอคิวตอนเช้า
คำถามก็คือประเทศไทยซึ่งได้ชื่อว่าระบบการสาธารณสุขพัฒนาขึ้นมาเยอะละ
ค่ะ
มาถึงจุดนี้ได้อย่างไร
ก็มาถึงแล้วอะ
ไหนว่าระบบการสาธารณสุขของประเทศไทยพัฒนาขึ้นมาเยอะแล้ว
มาถึง
ทำไมจึงเกิดภาพนอนริมฟุตบาทข้ามวันข้ามคืนเพื่อรอตรวจโควิดเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ ก็มาแล้วอะมาถึงแล้ว
มาถึงแล้วนะ
มาถึงแล้วมันสะท้อนอย่างหนึ่งนะคุณดนัยแสดงว่าคนหลายๆคนจำนวนนี้เขาก็ตื่นตัวนะในการที่อยากจะตรวจเพราะเขาไม่อยากเอาเชื้อไปแพร่ใครไง
โอ้โหอ่ะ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 
เขาก็รับผิดชอบตัวเขานะก็ต้องต้องถือว่าก็ต้องให้เครดิตคนเหล่านี้ด้วย
ไปดูกันนิดนึงไหมฮะไปดูกันนิดนึงไหมฮะว่าวันนี้แปดกรกฎาคมกทบเปิดจุดตรวจโควิดฟรีที่ไหนบ้าง
ใช่ค่ะ
เอาแล้วนะครับหกจุดด้วยกันจุดที่หนึ่งก็คือ
ตลาดเทวราชเขตดุสิตนะคะวัดพระศรีมหาธาตุเขตบางเขนค่ะอยู่ทางกรุงเทพเหนือวัดพลมณีนะคะเขตลาดกระบังอยู่ทางกรุงเทพตะวันออกวัดราชสิงขรถนนเจริญกรุงบางคอแหลมอยู่เขตกรุงเทพใต้นะคะแล้วก็บางวัดบางขุนเทียนนอกนะคะซอยจอมทองสิบเก้านะคะเขตจอมทองนะคะอันนี้อยู่กรุงธนเหนือแล้วก็ตลาดบางแคพิรมนะคะเขตบางแคอยู่กรุงธนใต้ค่ะก็กระจายไปตามจุดต่างๆเพราะฉะนั้นตรวจสอบเตรียมเอกสารแต่คนที่ไปเขารู้แล้วล่ะเขาเตรียมพร้อมมาก
รู้กันแล้วล่ะ
ว่าต้องเตรียมอะไรอย่างไรเฉพาะคนไทยนะตรวจเนี่ย
ปัญหาก็คือไม่มีที่รับตรวจโรงพยาบาลไม่ยอมตรวจให้
อืม
เพราะกลัวว่าถ้าเจอต้องรับผิดชอบในการหาเตียงขณะนี้มันหาเตียงกันไม่ได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
เมื่อกระทรวงสาธารณสุขไม่ยอมเคลียร์กันเสียที คนตรวจกับคนหาเตียงแยกกันได้ไหม
นี่ไงเขาไม่สนละ
อ่ะโอเค
อืม